ซุปเปอร์โปรเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูซุปเปอร์โปรนะครับ มีโปรใหม่อีกแล้วครับวันนี้โปรอีกแล้ว
โปรอีพีสอง แนะนำเสนอ
ไม่โปโปเมื่อกี้มันตายวงไปแล้ว
พี่ไอพี่ไอลงไปด้านล่างดิพี่ไอพี่ไอลองลงไปด้านล่างดูดิลองลงไปด้านล่างดูดิ
ไอ้เหี้ย ก็อย่างโรคกันที่บ้าแล้วไอ้เหี้ยเสียที่
วัน
ไหน
ไม่ยอมไอ้นั่นแล้วอ๋อ
นี้เราจะมานำเสนอเรื่องโปรนะครับ
ไอ้เหี้ยสีเอ็มควายที่บ้าเลย
อุ้ย
ถ้าผมร้องเพลงออกคลิปคุณคลิปคุณจะติดลิขสิทธิ์ไหมคุณนี่
เหี้ยนี่
ติดสิครับทำไมจะไม่ติดล่ะครับ
แม่เนี่ยแกโปร
น่ะเขาเขาเขาตายวงเขาตายวง
สวยมันตายวง
ให้ไฟล์ดู
เดี๋ยวรอดูด่านต่อไปนะเดี๋ยวรอดูด่านต่อไปนะ
ไอ้เหี้ย
อ่าเราดูหลังลงไปนะจ๊ะ
เดี๋ยวผมจะทำคลิปเพลงเดี๋ยวผมจะทำให้คลิปคุณติดลิขสิทธิ์เอาไว้เลย
ไม่เอาครับผมไม่อยากติดลิขสิทธิ์ครับคุณไอ
ไม่ไม่ไม่ต้องเรียกแต่ว่า
ผม ชอบคุณ ต้องเป่าคุณกินนะอย่าเป็นเพราะติดลิขสิทธิ์
ง่ายๆนะเราอยากร้องเพลงมากเลยตอนนี้
อย่าร้อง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 ขอเวลาแป๊บเดียว
ตอนนี้พี่พี่กำลังไอ้รู้พี่กำลังฟังเพลงไอ้
ขอเวลาแป๊บเดียวจบเกมนี้เดี๋ยวให้ร้องเลยเพลงอ่ะ
ตอนนี้
เดี๋ยวดูนะมันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่าโม
นู่นโปร
พูดจาอะไร
เชี่ยมันมาทางที่เราจะไปด้วย
ไอ้เหี้ยไม่มาเลยไอ้คนควายแม่โปรเหี้ยได้กับมึงอ่ะไอ้
โอ้โห ดูดิ ยิงเข้าไป
เหี้ย เอ้า ไม่มีปัญญาเล่นไอ้อะไร
เราจะ
โปรครับโปรโปรครับดูครับ
ควายฮะไอ้เหี้ย
อ่ามึงยิงหัวกูไม่ได้มึงอัดตัวกู
โปร เราก็โดนอัดตัวไม่แก้มโดนอัดตัวดีโทษเนี่ยไอ
สวัสดีให้ ด้วยนะ
คือดีเซิร์ตลั่นอย่างไวปั้งปั้งปั้งลั่นเร็วกว่า เอ็ม พี สี่สิบนี่อะ
นี่ครับ
ดีเซิร์ต
เอาให้ดู
ดีเซิร์ต
นั่งฟังเพลงอยู่
ดีเซิร์ตแม่งลั่นเร็วกว่า เอ็ม พี สี่สิบนี่อะอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูช้าช้าชัดๆกันอีกครั้งนะครับ
เพลง
อยากร้องเพลงมากเลยครับจังหวะนี้
อย่าลองนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวลิขสิทธิ์นะครับ
ได้แล้วเพลงคือมันเข้าต้นฮุกด้วยอ่ะที่ฟังอยู่มันเข้าต้นฮุก
เดี๋ยวดูนะครับ
ก็ไม่มีปัญญาเล่นเองไอ้เหี้ยมึงก็เจ้าที่พ่ายเลย
ดูครับดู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 
เหี้ยจะพวกเตะโอ้
ดูครับหน้าโปร
ไอ้เหี้ย
Double kill.
ดูครับยิงหัวครับยิงหัว
วาย
สามสองคนเลยไอ้เหี้ยนี่
เนี่ยยิงหัวเนี่ยยิงหัวโปร
แม่งปอทั้งปีเลย
โปรตั้งตีนะครับโปรตั้งตี
แล้วคือแม่งกดเป็นไม่ได้อ่ะ
โปรตั้งตีครับโปรตั้งตี
เพลงเอาหน้า หน้าหน้านู้นเยี่ยม เพลงหน้ากูได้แล้ว เพลงลูกมีมา
เรามีแผนแล้วมาดิทำเหมือนอาดัมถล่มโลกเลยหาที่อยู่หาที่อยู่ทำเหมือนอาดัม
บ้านกูนี้ไม่ได้
เออหายที่หายที่อยู่คนละมุมคนละมุมแล้วก็ไอ้แม่งยิงโปเลยนี่นี่เข้ามาในโรงรถแล้วเข้าคนละมุมแล้วตั้งไอ้วอปิดสักนิดแล้วก็เดี๋ยวโปมันมาแล้วลุมมันแม่งเลยไอ้
ถล่มโลกเลย
หน้าตาอะไร
เหี้ย
มาพี่ไอ้อยู่ด้วยกัน
คนละมุมคนละมุม นี่มันมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เว้ยไอ้เหี้ยหัวโปดาวโปดาวโปดาว ไอ้เหี้ยโปดาวสวย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแค่ถามโปดาวไม่โคตร
ว้าว
โปลงโปลง
สะใจสวย
โอ้โห
โอ้โห พอ
เชี่ย
Kill.
หัว
แค่นี้ก็โคตรสะใจแล้วแม่งโปดาวอ่ะ
เออโปรดาวสะใจว่ะ
เรา
ทำโปรดาวได้อะ
เราก็
แค่นั้นก็โคตรสะใจแล้วอะ
กะเล่นดีๆนะเนี่ยแต่เจอโปร
ลืมรายงานด้วยเพื่อนคนนี้อย่าลืมรายงาน
เจ็บเลย
กะเล่นดีๆอะเจอโปรเฉยเลยอะดูดิ โปรโปร
อย่าลืมรายงานนะคุณ
รูป
จอบ
ฝากไปถึง
นะครับเพจนี้ไม่ตก
โปรระบาดอะเพจเนี้ยโปรระบาดอะเยี่ยม โปรระบาด วันนั้นเพิ่งลงคลิปโปรย วันนั้นเพิ่งลงคลิปโปรไปวันนี้ก็ยังจะมีโปรอีกเนาะ โคตรชอบเลย วันนั้นเพิ่งลงคลิปโปรไปเนี่ยเนี่ยยังจะมาเจอโปรอีกวันนี้เนี่ย ไปเดี๋ยวเอาไปลง YouTube ดีกว่า
ไปอ่ะ